สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ ตอนนี้ อยู่ในช่องน้ำหวานสุปรียาลำเพลินโชว์ Official ค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่ บ้านยังเกาะ
บ้านสวนสวรรค์ค่ะ
<laughs> เออให้เจ้าบ้านเพิ่นว่า
อ๋อขอบคุณพี่สาวน่ารักมาก
แล้วเราอยู่ในธีม
ดีใจด้วย เออวันนี้ตีมแม่ครัวนะไปล้างถ้วยล้างจานกันก่อน
แม่ครัว โอเคค่ะติง
น่ารักจังนี้แหละใส่นี่ขึ้นใส่นี่ขึ้นไปเลยนะ
มา happy น้องค่ะ
ไปป้อนเด้อ
ตอนนี้ปีนี้กี่ปีแล้วนะ
19 ปีครับ
19เปื่อย19ขวบ เออ 19 ขวบ
19 ขวบ
งานบุญบ้านเฮามันยิ่งใหญ่เนาะ
งั้นบุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งไง
เอ อออดซ่อน
ว่าจะจัดเล็กๆนะพี่อันนี้ก็คือแรงสนับสนุนคือกำลังใจจากแม่ๆด้วย
นี่คนหักเฮาหลาย คนเอ็นดูเฮาหลาย
ไป
ตอนนี้ถึงบ้านน้องแล้วนะคะ
คือจะงานบุญงานอย่าง
แต่กำลังใจจากแม่ว่ากับเครื่องนึงแล้ว
ดีใจที่
เครื่องกรุงเทพแล้ว แม่ว่ามวนหาตั้งมือเสาร์ว่า
พากันมวนขาตั้งเสานี้
กินข้าวน้ำกันค่ะแม่
เดี๋ยวบรรยากาศตอนเย็นน่าจะ ช่อง
เออวันนี้เรามาในธีมอะไร
ไม่ถุงบ่ครับ
เป็นยังเพราะว่าเราบอกแม่ครัวกระได
ไม่ได้ตั้งใจไม่กับเขาดีเลยครับ ตั้งใจมาฮอโดยเฉพาะ
นั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับเดียวของวันนี้ พอดีเลยจ้ะ เดียวของวันนี้ มา เดี๋ยวกินข้าวกัน
วันมื้อนี้กับข้าวแม่เลาเฮ็ดเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ
มานี่มานี่จะยำให้
อันนี้กะเพราค่ะ อันนี้ป่นบ่แม่
ไม่ใช่
อ๋อ น้ำยำค่ะ
เอาน้ำจิ้มเราดีกว่ามั้ง
เป็นตะเข้มเกียร์ดีแท้
อันนี้พิเศษให้พี่กินแค่หนัง ให้พี่กินแค่หนัง
ให้พี่กินหนัง
ถ้าอันนี้คือบินตะเวนแท้
อันนี้ก็ยากแท้
ญาติบิน
อยากตัวไหน
ปีก
ไปทำโรงงานอยู่เลย
โอ้ยยอใส่มาซื่อ
ๆเพราะซื่อๆนี่แหละ
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วพ่อมาแล้ว ต่อเลย
อันเขาเปิดแล้วซะเนาะ เขาเปิดแล้วซะเนาะ ไม่ต้องเลย
เนาะเปิดไม่มันมีหมอลำซิ่งมาไหมใช่ไหมมีเออไม่ไงมันไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เราแค่เอาขึ้นเป็นนิดนึง
เน้นจอยเราเน้นจอยไม่ได้อะไรนะ
อันนี้สุเปียเอาไว้ไกลๆก่อนนะคะ แต่ว่าเบิ่งทรง
เอามาพี่ก่อนแม่อย่าขนมาหลายนะแม่เด้อ
ได้อินไปใส่นี่คือบอกห้องได้อินมาเสิร์ฟอย่าง ได้อินไปใส่
รถไฟนี่คุณ
นั่งงูเหลือมเนี่ย
กับข้าวบ้านน้องมันนานะคะพ่อแม่ค่ะ
ไม่ได้รับอนุญาต
ทำไมของ
อันนี้หมู น่าจะเป็นหมูสี่ชั้น
ไม่จริง
น่าจะเป็นหมูสี่สั้นนะคะอันนี้จะเป็นหนัง อันนี้เป็นหนังเป็นมัน เป็นมันแล้วก็เป็นทั้งข้างเทิงมันแล้วก็จะเป็นเนื้อ สี่สั้น อันนี้แกงอัน แม่เราเห็นยังกอกมันแม่เราบอกอยู่ได้ลืม อันนี้
แกงอันหวายเจ๊
ว่าเป็นหวายเฮิร์นแกงอหย่างก็เธอ
แกงไว้ครับแกงไว้
แกงหวายหวายอยู่ติ
แกงหวายใส่
หวายใส่อัน
แกงหวาย
หวายใส่เฮ็ด
นี่เอามาหลายพอแล้วพอแล้วโอเคไม่อยากครบแล้วอันนี้เราก่อนอันนี้เอา
อันนี้เป็นลาบหมูนะคะ อันนั้นก็เป็นยำ
เรามีอะไรมางมไว้ไหมนี่
ซีซีนี่
เนี่ยมางง
แต่สุปิยาสกินอันนี้
กินเลยครับกินเลยครับน้องมากินแล้วเมื่อกี้เนี่ย
กินแล้วเหรอ
กินแล้วครับ
จิ้มอร่อยมากแม่
กินตอนไหนเตง
เอาก่อนพ่อวัดจะมาก็เดินออกไปดูอันนั้นอีก
โอเค
ขี่รถมาพอดี
กินหลายๆเนี่ยสิได้
กินอันไหนก่อน
เต็งเต็ง
น้ำจิ้ม
มาค่ะพ่อแม่ค่ะกินข้าวกันจ้า ตอนเย็นเรามี
อร่อยจริง
หมอลำซิ่งนะคะหมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งมาจากไหนนะ
หมอลำซิ่งมาจากนครพนมครับ
โอ้ ไม่ได้อ่าน ขอบคุณค่ะแม่
วันนี้เอาพี่ๆมาวันนี้คือเต็มที่จอยกันเต็มที่
อ๋อเรามาจอยเนาะวันนี้เนาะ
เต็มหอดซ้ำไหนเนาะ
พอตี 3เพราะว่าถ้าบ่ไหวถ้าจะได้อีกเพราะว่าจะต่อเวลา
สิหอดบ่ล่ะสิบ่ตุยก็
ไม่ว่าเท่าไหร่ที่ว่าก่อน
หมอลำซิ่งมาจากนครพนมว่าซั่นค่ะ
นี่อาจารย์นี่นี่
อันนี้ซื้อน้ำโมบ่นี่โอ้ยฉันมักตีมนี่หลาย ฉันละมาตีมมันเสียเอี่ยมนี่ค่ะ
ใส่จบงานเลยนะ
เลยแต่คืนนี้ขึ้นเวที
จบงานเลยใช่ไหม สิเป็นสภาพใดเนาะ คันสิฮอดยามขึ้น
พี่กด พี่กดเตรียมตัวไปเช็คซาวด์
พี่กดไปนอนจ้ะเนี่ย
บอก
เนื้อมันแข็งอะ
โอเคค่ะ พ่อแม่ค่ะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้ว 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 ตอนแรกเจอกันค่ะ
นางเงี้ยๆ กันจะบอกคุณค่ะ